งานราชการ สองห้าหกเก้า กรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ เปิดสอบพยาบาลวิชาชีพ คลิปนี้เรานำข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมอีกนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ งานราชการ สองห้าหกเก้า กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เปิดสอบพยาบาลวิชาชีพ จะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สองห้าห้า อาคาร หกสิบ ปี กรมประชาสงเคราะห์กรุงเทพ รับสมัครข้าราชการโดยวิธีคัดเลือกตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวน หก ตำแหน่ง ระดับการศึกษาปริญญาตรี รายละเอียดวุฒิตามประกาศลักษณะงานที่ตามประกาศปฏิบัติ ความรู้ที่ตามประกาศจำเป็นวิชาที่สอบ ทักษะ สมรรถนะตามประกาศ เงื่อนไขไม่มีเงื่อนไข เปิดรับสมัครวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด
นี่ก็เป็นข่าวของกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.เปิดรับสมัครสอบพยาบาลวิชาชีพในช่วงปลายปี สองห้าหกแปด โดยมีประกาศล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด สำหรับปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการหลายอัตราค่ะทุกคน และรับสมัครหลายช่องทางทั้งด้วยตนเองไปรษณีย์และอีเมลบางช่วงนะคะ ผู้ใดสนใจสามารถติดตามข่าวสารล่าสุดได้ที่เว็บไซต์หลักของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะคะ ถ้ามีข่าวคราวรายละเอียดเปิดสอบพยาบาลหรือว่ามีงานราชการตรงไหน ทางช่องก็จะมารายงานให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ทราบในลำดับต่อไปนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ